ฟุตบอล EURO สองพันสิบสอง รอบคัดเลือกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทำให้ได้เห็นโฉมหน้าของหลายชาติที่จะผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้ว ที่แน่ๆตอนนี้ได้ สาม ทีมแล้ว คือโปแลนด์และยูเครน สอง เจ้าภาพร่วมที่ไม่ต้องเตะรอบคัดเลือก ส่วนเยอรมนีเป็นชาติแรกที่ผ่านจากรอบแบ่งกลุ่ม โดยชนะรวด แปด นัดมี ยี่สิบสี่ คะแนนเป็นแชมป์กลุ่ม เอ แน่นอนแล้ว โดยไม่ต้องรอผลแข่งขันในอีก สอง นัดที่เหลือ โดยนัดล่าสุดทีมอินซีเล็กตอนเอาชนะออสเตรีย หก ประตูต่อศูนย์ เมซุตโอซิลจอมทัพจากเรอัลมาดริดยิงคนเดียว สาม ประตู รวมแล้วเยอรมนียิงไปถึง ยี่สิบหก ประตู และเสียแค่ ห้า เท่านั้น โดย EURO สองพันสิบสอง รอบสุดท้ายทีมอินซีเล็กถูกวางเป็นเต็งสอง เป็นรองแค่แชมป์โลกสเปนเท่านั้น ด้านอัศวินสีส้มฮอลแลนด์ถล่มซานมาริโนชนิดไม่ไว้หน้า สิบเอ็ดศูนย์ โดยโรบินฟานเพอร์ซี่ซันโวคนเดียว สี่ ประตู เวสลีย์สไนเดอร์ สอง ประตู เข้ากับคริสเตียนฮุนเตล่า ฮอลแลนด์ชนะรวด เจ็ด นัด ยิงไปถึง สามสิบสอง เสียแค่ ห้า มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน ถึงแม้ยังไม่ได้แชมป์กลุ่ม อี และเหลือการเตะอีก สาม นัด แต่ทีมดัชก็จ่อเข้ารอบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงไม่ได้แชมป์กลุ่ม แต่อย่างน้อยต้องเป็นทีมอันดับสอง สถิติดีที่สุดจาก เก้า กลุ่มล่าสุดฮอลแลนด์ถูกวางเป็นเต็งสามในศึกชิงแชมป์ยุโรปหนนี้ ในกลุ่ม ซี อิตาลีบุกชนะหมู่เกาะแฟโรเพียง หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ แต่ทีมอัสซูรี่ก็มี สิบเก้า คะแนนจาก เจ็ด นัด ขอเพียงอีก สอง แต้มจาก สาม นัดที่เหลือก็จะคว้าแชมป์กลุ่มนี้แน่นอนแล้ว โดยอิตาลีได้เครดิตเป็นทีมเต็งหก ที่มีโอกาสลุ้นแชมป์ EURO สองพันสิบสอง ขณะที่แชมป์โลกและแชมป์ยุโรปอย่างสเปน เกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดเอาชนะชิลี สาม ประตูต่อสอง ซึ่งทีมกระทิงดุมีคิวเตะรอบคัดเลือกฟุตบอลยุโรปในกลุ่ม ไอ วันอังคารนี้ เปิดบ้านพบกับลิกเตนสไตน์ หลังจาก ห้า นัดที่ผ่านมาสเปนชนะรวดมี สิบห้า คะแนน จ่อที่จะเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วในฐานะทีมเต็งหนึ่ง ด้านทีมขวัญใจมหาชน อังกฤษโชว์ฟอร์มสวยหรูบุกชนะบัลแกเรีย สาม ประตูต่อศูนย์ โดยเวนรูนี่ยิงคนเดียว สอง ประตู ช่วยทีมสิงโตคำรามมี สิบสี่ คะแนน จากผลงานชนะ สี่ เสมอ สอง นำมอนเตเนโกร สาม แต้ม นัดต่อไปวันอังคารนี้อังกฤษจะเปิดสนามเวมบลีย์เตะกับเวลส์ หากคว้าชัยชนะและเกมนัดสุดท้ายเดือนตุลาคม อังกฤษบุกไปเก็บอย่างน้อย หนึ่ง คะแนนที่บ้านของมอนเตเนโกร ก็จะคว้าแชมป์กลุ่ม จี ทันทีสำหรับอังกฤษถูกวางเป็นทีมเต็งสี่ เป็นรองสเปน เยอรมนีและฮอลแลนด์ตามลำดับ โอกาสคว้าแชมป์อยู่ที่อัตรา เก้าต่อหนึ่ง ส่วนในกลุ่มอื่นๆ รัสเซียเป็นจ่าฝูงกลุ่ม บี มี สิบหก คะแนนจาก เจ็ด นัด ต้องชิงแชมป์กลุ่มกับไอร์แลนด์และสโลวาเกียที่ตามหลัง สอง แต้มในอีก สาม นัดที่เหลือ กลุ่มดีฝรั่งเศสนัดล่าสุดบุกชนะอัลเบเนีย สอง ประตูต่อหนึ่ง แข่ง เจ็ด นัดมี สิบหก คะแนน มีโอกาสสูงที่จะคว้าแชมป์กลุ่มนี้ โดยคู่แข่งคือบอสเนียเฮอร์เซโกวีนา มี สิบสาม แต้ม และเบลารุสมี สิบสอง คะแนน ทีมตราไก่ยังเหลือการเตะอีก สาม นัด ในกลุ่ม F กรีซนำจ่าฝูงมี สิบเจ็ด คะแนนจาก เจ็ด นัด นำโครเอเชียแค่แต้มเดียว ต้องชิงเข้ารอบในอีก สาม นัดสุดท้าย โดยอิสราเอลที่มี สิบสาม คะแนนมีลุ้นเข้าเป็นที่สองด้วย ปิดท้ายที่กลุ่ม H คริสเตียโน โรนัลโดยิง สอง ประตูให้โปรตุเกสบุกชนะไซปรัส สี่ ประตูต่อศูนย์ โปรตุเกสมี สิบสาม คะแนนจาก หก นัดเท่ากับนอร์เวย์ ต้องชิงแชมป์กลุ่มใน สอง เกมสุดท้าย โดยโปรตุเกสถูกวางเป็นเต็งเจ็ดที่มีโอกาสได้แชมป์ยุโรปในปีหน้า สำหรับกติกาเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย EURO สองพันสิบสอง แชมป์จาก เก้า กลุ่มผ่านเข้ารอบโดยอัตโนมัติ เช่นเดียวกับทีมอันดับสองผลงานดีที่สุดจาก เก้า กลุ่ม หนึ่ง ทีม ส่วนอันดับสองจาก แปด กลุ่มที่เหลือจับสลากเตะเพลย์ออฟ ชิงโควต้า อีก สี่ ชาติสุดท้าย รวมกับโปแลนด์และยูเครนเจ้าภาพร่วม